โอเคครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม เสียงมาแล้วนะครับพี่น้องครับผม ครับสวัสดีทักทายทุกท่านด้วยนะครับ ครับวันนี้กับชุดใหญ่เรานะครับผมกับแม่เหล็ก ลำโพง12 นิ้วครับผมแม่เหล็ก220เนาะ1ดอกครับผม ครับผมมีเสียงแล้วนะครับพี่น้องครับผมมาดูงานสวยๆกันนะครับ ด้านบนนะครับผมมี mix นะฮะ ใส่ mix นะครับผมเพื่อไว้ที่จะร้องเพลงนะครับ ครับผมใส่ mix นะฮะ ครับประมาณนี้เลยนะครับผมฟรีนะครับผม7 band นะฮะ ครับผมเสียงกลางเป็นเฟดปลั๊กนะครับผม เสียงสุดยอดเลยครับ เสียงดีมากเลยครับใสสะอาดดีฮะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเนาะติดตามรับชมอยู่นะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับเรื่องราวของชุดลำโพง bluetooth คาราโอเกะนะครับผม รองรับนะครับไฟ 12 โวลต์ไฟ 220 นะครับฟังในบ้านได้ฟังบนรถก็ได้นะครับผม พร้อมนะครับผมสะดวกนะฮะ ยกได้แยกได้นะครับ กับชุดของเรานะครับเนาะ กระทัดรัดนะครับกระทัดรัดดีครับผมไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะฮะ ครับผมกับชุดนี้จบรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณด้วยสำหรับ กด ติดตามให้กดหัวใจให้นะครับเนาะขอบคุณอย่างมากมายครับผมสวัสดีครับ